โอเค ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมนายเพชรเยวัน cast เกม Ben 10 Protector of Earth ใน part สุดท้ายก็คือ part ที่เราเป็น part พิเศษมาดู Extra ก่อนที่เราจะ หายจากซีรีส์เกมนี้แล้วก็ไปซีรีส์อื่น เอาล่ะ เราจะมาดูที่ concept art ที่ผมไปเก็บมาได้ทั้งหมดครับ ซึ่งมันจะไม่หมดนะ ผมจะเก็บแค่ concept art ครับ concept art แรกจะเป็นท่าบิ๊กแบงของโฟอาร์ concept art ที่สองที่ผมเจอก็คือเหมือนจะเป็น concept art ของโซสแกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซสแกอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตอนที่เราไปเจอกับเฮกเนาะ ที่เราสู้กับเฮกเหมือน ที่มันตอนมันปล่อยพลังนะครับ ใส่ปากปีศาจ อันนี้คือตอนเราสู้กับโซสแกเป็น concept art อันนี้ตอนอะไรว่าที่ตอนที่เราหลังได้ไวเอ้ยไปดิตอนเออใช่ใช่ตอนหลังเราได้วายวายมานะหรือเปล่าวะเออใช่ประมาณตรงนั้น มาครับ แล้ว concept art ต่อไปก็จะเป็น concept art ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวของฮีทบาร์ตอน skill อะไรวะกด X แล้วกด O อะมันจะเป็นบอลกิกกิหรือแบบลูกบอลยักษ์ไฟแล้วก็พุ่งใส่ด้านล่างก็เท่ดีครับ อันนี้จะเป็น skill ของ Excellent skill ไหนเจ้าก็จำไม่ได้แล้วนะ ก็นะครับ ต่อไปก็จะเป็น skill ของ Cannon Ball skill สามเหลี่ยมสองแล้วก็ O หนึ่งนะ เป็นการเป็น Meteor Ball นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเลสอง O หนึ่งที่เดียวของ YY ครับ การปาระเบิดไป อันนี้ก็ concept art โฟอาร์มช่วงแรกนะครับโหอันนี้ก็จะเป็นStick Fire เอาไปดู อันนี้ของ Y มัดครับ อันนี้ก็ concept art มันจะเป็นดับเป็นเทนอันนี้ก็ของ CN นะครับ Cartoon Network Studio อันนี้ก็เป็น concept art ของ Grey Matter นะ อันนี้ concept art ของ Rip Jar อันนี้ concept art ของ Excellent นะครับโอ้โหจำได้ว่าช่วงแรกๆที่เขาออกแบบอะอะไรวะเดี๋ยวเป็นเทนอะเบนมันไม่ได้แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนป่ะผมจำได้มันแปลงร่างเป็นอะไรวะ เป็นแบบคนจากมิติอื่นแบบของตัวเองอะไรอย่างนี่แหละอ่ะ concept art ต่อไปครับ ก็คือคุณใครเนี่ยอัศวินอาจจะเป็นอัศวินอมตะก็ได้ครับ ที่ไม่ได้ใช้ในเกมนี้เนาะอันนี้จะเป็นหุ่นยนต์ของวิลแก๊กใน chapter แรกด่านแรกครับ อันนี้ใช่ก็ตอนเราใช้ชีตบาร์กับฟัวสู้เนาะอันนี้ก็จะเป็นด่านไหนวะได้อยู่ประมาณ chapter 3 chapter 4ครับ อันนี้หรือ chapter 2อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตอนเราสู้นะ แล้วก็ใช้ฮิตบาร์แล้วเรากดพลาดอันนี้ด็อกเตอร์วิกเตอร์ครับ อันนี้ตอนจะไปสู้กับเควินที่เราใช้ Cannonball ไปครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรวะด็อกเตอร์แอนิโมนะครับที่ skill เนาะเอ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ chapter 5แล้วก็ปล่อยพลัง แล้วก็อันนี้บอสใน chapter 2นี่มันเป็นต้นไม้ครับโอเค อันนี้จะเป็นแบบซูมใกล้ๆของดรเอนิโมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นด่านตอนไหนว่าจะไม่ได้ครับ แต่ก็เท่ดี อ๋อ นี่ครับตอนเราสู้กับไอ้ chapter 4ไอ้อะไรว่าไอ้ผู้ควบคุมแมลงอ่ะ อันนี้ก็ตอน chapter 2 ตอน chapter 5ครับ ตอนเราบุกฐานอันนี้ตอน chapter 4เนาะ อันนี้ตอน chapter ไหนว่าจะไม่ได้เหมือนจะไม่โฆษณาไม่ใช่ อันนี้ตอนสู้เควินะครับ ดูบรรยากาศเหมือนจะไม่ได้ใช้ใน อันนี้เป็น concept art แล้วก็ด่านตอนนี้ โอเค ต่อไปครับ เราจะไปดูที่ movie กันนะครับ มา movie แรกเป็นของโฟอาร์มนะครับท่าแปลงร่างโฟอาร์มตื้อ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  จ้า เอาไปตะกุมเรียบร้อย แปลงร่าง แล้วก็มาดูของฮีทบาร์บ้างครับ ผมคงไม่โดนนี้หรอกใช่ไหม เนื่องจากโดนลิขสิทธิ์มุมเอา What the hell ผมคงไม่โดนลิขสิทธิ์มุมแมลงหรอกไม่น่าโดนนะเอาไว้แค่ฉากนี้เก็บ ก็แปลงร่างครับ ตื้อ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  ฮีทบาร์ แล้วก็ของคานอนบอลครับ โอ้ยเอ้ยเอ้ยบวมน้ำเอ้ยสวัสดีครับอ้าย คลิปนี้ไม่มีหน้าปกนะผมรีบลงอะนะก็อยากให้มันจบเร็วๆ ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นของ YY นะครับ โอ้โหแขน กลายเป็น อะไรก็ไม่รู้ ว้าว โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นของ Diamond Head นะครับ เฮ้ยโอ้โหแขนเพชร อันนี้ตอนเห็นข้างในนี่โคตรเท่เลยโอ้ยตื้อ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  Diamond Head เผ่าพันธุ์คิโตเซเปียน ต่อไปครับก็จะเป็นของ Grey Matter ส่วนตัวอื่นผมเก็บมาไม่ครบแล้วอันนี้แค่ตัวเท่าที่ผมเก็บมาได้นะครับ ตลอดทั้งการเล่นเกมของผมนะครับ เกมนี้ครับผมเก็บมาได้นะ ส่วนถ้าคุณอยากไปดูจริงคุณไปหาของต่างชาติครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Sting Fire แล้วเมื่อกี้เป็นของ Grey Matter โอ้ยแขน เออสีตา งอกปีก งอกปีกแล้วไงต่อครับ ว้า โอเคแล้วก็เป็น Sting Fire ต่อมาครับ อันนี้โอ้โหฉากจบในซีซั่นไหนวะ น่าจะเป็นซีซั่น2ครับ อ๋ออันนี้ spoil <laughs> อันนี้ spoil ครับ โอ้แล้วก็อู้ แล้วก็นี่ออมฮิสวมอีกครั้ง โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเครดิตซึ่งเราดูกันไปแล้วแต่ก็ได้ครับ เราดูกันไปแล้วเนาะไปดูใน part ของวิวแก๊กได้ อันนี้ Hero Viewer นะครับ ซึ่งคุณเห็นด้านล่างนี่ไหมไอ้ด้านล่างนี้ผมเป็นตอนที่ผมไปปลดล็อกมานะครับ หลังจบวิวแก๊กอันนี้ก็จะเป็นแบบการดูแต่ละตัวละคร อันนี้ไอเบนนะครับ ไอเบน เกวนนะครับ เกวน ปูแม็ก โฟอาร์ม ฮีทบาร์ เอ็กซ์เรด คาร์ดอนบอลไววายแล้วก็พวก skin นะครับ skin เบนล่างอะไรวะ Dark Hero ครับ นี่ครับโอ้โฟอาร์มเป็นแบบนี้ครับ โอ้ฮีทบาร์เป็นแบบนี้ครับไพโลอันนี้ก็เอ็กซ์เลนอันนี้ก็คาร์ดอนบอลล่าง แล้ววะอันนี้ก็ไวไวล่างพวกล่าง Dark Hero ครับ อันนี้ก็จะเป็นร่างGreen และ Green Lantern หรือเปล่า ก่อนนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะให้ดูให้ครบเลยก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นโฟอาร์มฮิตบาร์ เดี๋ยวแค่นี้แหละ แล้วก็มาดูของ Enemy Viewer บ้างครับ ซึ่งมาปลดล็อกหมดแล้ว อันนี้ก็ศัตรู chapter 1ล้วนๆครับ นี่ครับ เราต้องไล่ดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปอนเลยว่ะนี่ตัว อันนี้พวกอัศวินอมตะครับ อัศวินอมตะ อันนี้ก็ทหารติวแก๊ก หมาแถวหน้าปากซอย นี่ แล้วก็หัวยักษ์ไอ้ละอานารูชิเออตรงนี้พวกหมาป่า furry นะครับ อันนี้ก็ มัมมี่ครับ มัมมี่สามแบบ แล้วก็เวกเตอร์นะครับ แล้วก็ด็อกเตอร์เวกเตอร์เวอร์ชันม่วง อันนี้ก็เป็นหมาวัดนะครับสองตัว แล้วก็สติงไฟเวอร์ชันแมลง ตัวที่สองก็เป็นบวมหน่อย อันนี้ก็หมีไดมอนด์เฮด อันนี้ก็อะไรวะ ชื่ออะไรจำไม่ได้ครับ เป็นแค่ตัวใหญ่เนาะ ต่อไปครับบอสบิเวอร์ก็คือบอสที่เราเจอมาทั้งหมด อันนี้ไอหุ่นตัวนั้นนะครับ <coughs> อันนี้อัศวินอมตะบอส แล้วก็ร่างบอสที่ใส่หุ่นยนต์ออปติมัสปราม อันนี้คือเควินครับ อันนี้ก็ไอต้นไม้ อันนี้ก็อะไรวะ เฮกซ์ครับ อันนี้ก็โซสแกล อันนี้ก็โซสแก อันนี้ก็ใครว่า อ๋อ ไอคุมแมลง อันนี้ก็ด็อกเตอร์แอนิมอลอันนี้ก็ซิกซิกนะครับ ซิกซิก อันนี้ก็วิวแก๊กนะครับ ต่อไปครับ secret นี่คือสิ่งที่ผมไปปลดล็อกมา มันจะใส่ ซึ่งมันต้องรับจากการใส่โค้ดนะครับนี่ secret code นะครับก็ขอไม่บอกแล้วกันไปดู YouTube กันเอาเองครับ อันนี้คือผมไม่ได้เปิดเลยนะ ผมเพิ่งมาเปิด ผมเพิ่งมารู้ตอนกำจัดวิวแก๊กคือจบเกมได้แล้วนะครับดินเอฟอร์ดาร์คฮีโร่มาสเตอร์คอนโทรลอินฟินิตี้ก็พลังครับ โอเคก็จบซีรีส์นี้กันดีกว่า แบบจบจริงๆครับ จบจบเลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน ดูเกมนี้มาโดยตลอด ก็เดี๋ยวเราจบกันแล้วครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกด sub หรือกดไลค์กันด้วยถ้าคุณชอบ แล้วก็ครับ